ลิเวอร์พูลวิกฤตกลางสนามซีข่าวร้ายจากเกมทีมชาติ กราเฟนเบิร์ต เอนโด บาดเจ็บ แม็กแอลิสเตอร์ไม่ได้พัก และร็อบโบโดนสื่อยำ กลางสนามแอนฟิลด์วิกฤตหนัก อาเน่สล็อตปวดหัวก่อนเจอแมนยูไนเต็ด RyanGravenberch เจ็บแฮมสตริงถูกเปลี่ยนออก วาตารุเอนโดก็เดี้ยงไปก่อนแล้ว ขณะที่อเล็กซิสแม็กแอลิสเตอร์ยังถูกจับลงเล่นแมตช์ที่ไร้ความหมาย เกิดอะไรขึ้นกับผู้เล่นคนสำคัญของหงส์แดงในเกมทีมชาติ และใครคือความหวังสุดท้ายในแผงมิดฟิลด์ ช่วงพักเบรกทีมชาติเดือนตุลาคมได้สร้างปัญหาใหญ่ให้กับลิเวอร์พูลและกุนซืออาเน่สล็อตอย่างหนัก เนื่องจากผู้เล่นหลายคนได้รับบาดเจ็บ หรือต้องกรำศึกหักในขณะที่สโมสรกำลังจะเผชิญหน้ากับเกมสำคัญในศึกแดงเดือดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันอาทิตย์นี้ ความหวังของทีมในการรักษาฟอร์มการเล่นเริ่มสั่นคลอน เมื่อมีรายงานอาการบาดเจ็บของสองกองกลางสำคัญอย่างไรอัน กราเฟนเบิร์สและวาตารุ เอนโด ตามมาด้วยข่าวที่น่ากังวลเกี่ยวกับสภาพความฟิตของอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ กราเฟนเบิร์ส เอนโด บาดเจ็บ RyanGravenberch ลงสนามเป็นตัวจริงให้เนเธอร์แลนด์ในเกมถล่มฟินแลนด์ 4-0 แต่ถูกเปลี่ยนตัวออกช่วงพักครึ่ง โรนันคูมัน ผู้จัดการทีมชาติเปิดเผยว่า ไรอันแจ้งว่าเขามีปัญหาเล็กน้อยที่แฮมสตริง แน่นอนว่าเราไม่ต้องการเสี่ยงใด ๆ กับเรื่องนี้ ตัวนักเตะเองก็ยืนยันว่าเป็นไปเพื่อความระมัดระวังเท่านั้น เนื่องจากฤดูกาลยังอีกยาวไกล สถานการณ์นี้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อลิเวอร์พูลเนื่องจากวาตารุเอนโดก็กำลังมีอาการบาดเจ็บแฮมสตริงเล็กน้อย จนพลาดการรับใช้ทีมชาติญี่ปุ่นไปแล้วทำให้สล็อตขาดกองกลางไปพร้อมกันถึง 2 คน แม็กแอลิสเตอร์ไม่ได้พักและถูกวิจารณ์ แม้ว่าอเล็กซิส แม็กแอลิสเตอร์จะประสบปัญหาด้านความฟิตและฟอร์มการเล่นในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมา ลิโอเนล สกาโลนีกุนซือทีมชาติอาร์เจนตินา ยังคงเตรียมส่งเขาลงสนามเป็นตัวจริงในเกมกระชับมิตรกับเปอร์โตริโก อันดับ 155 ของโลก ซึ่งจะเตะกันเช้าวันพุธตามเวลาอังกฤษ ซึ่งถือเป็นเวลาที่ช้าที่สุดของผู้เล่นลิเวอร์พูลที่กลับมารายงานตัว สื่อในอาร์เจนตินาเคยวิจารณ์ฟอร์มของเขาว่า สภาพร่างกายอ่อนแอลง physically diminished ในช่วงพักเบรกก่อนหน้า และการถูกจับเล่นในเกมที่ไม่มีความหมายเช่นนี้ ยิ่งเพิ่มความเสี่ยงต่ออาการบาดเจ็บสะสม ร็อบโบโชว์ฟอร์มต่ำมาตรฐาน แอนดี้โรเบิร์ตสัน กัปตันทีมชาติสกอตแลนด์ทำได้เพียง1แอสซิสต์ในเกมที่สกอตแลนด์เฉือนเบลารุส 2-1 แม้จะได้เข้ารอบเพลย์ออฟฟุตบอลโลก แต่สื่อสกอตแลนด์กลับวิจารณ์ฟอร์มของเขาอย่างหนัก โดยให้คะแนนต่ำสุดถึง 4 ต่อ 10 เดอะเมลวิจารณ์ว่าเขาถูกจับได้ว่ายืนผิดที่ถึง 2 ครั้ง ซึ่งเป็นปัญหาคล้ายกับที่เกิดขึ้นในเกมพ่ายแพ้ต่อเชลซี โรเบิร์ตสันเองก็ยอมรับว่ามันไม่รู้สึกดีเลย และตอนนี้มันไม่รู้สึกเหมือนเป็นชัยชนะ แสดงให้เห็นว่าฟอร์มของเขายังห่างไกลจากมาตรฐานสูงที่เคยทำไว้ ปัญหาอาการบาดเจ็บของกราเฟนเบิร์สและเอนโดยิ่งตอกย้ำวิกฤตในแผงล่าง เนื่องจากตอนนี้อาร์เน่สล็อตเหลือเพียงโดมินิกโซโบสไล โฟเลียนเวิร์ส และเคอร์ติสโจนส์เท่านั้นที่เป็นกองกลางอาวุโสที่ฟิตเต็มที่ ไม่นับสเตฟานไบเซติชที่กำลังฟื้นตัวจากการผ่าตัดแฮมสตริง โคดี้กักโปและเวอร์ชัยฟานไดที่ทำประตูในเกมกับฟินแลนด์ ถือเป็นข่าวดีเล็กๆ ที่สล็อตหวังว่าจะช่วยให้พวกเขามั่นใจก่อนกลับมาช่วยสโมสร ด้วยปัญหาอาการบาดเจ็บที่รุมเร้า รวมถึงปัญหาความฟิตที่ยาวนานของแม็กอลิสเตอร์และฟอร์มที่น่ากังวลของโรเบิร์ตสันทำให้การเตรียมทีมของลิเวอร์พูลก่อนเกมแดงเดือดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องเผชิญกับความท้าทายอย่างยิ่ง เคอร์ติส โจนส์ที่ฟิตสมบูรณ์จากการไม่ได้ถูกเรียกติดทีมชาติอังกฤษ จึงเป็นความหวังหลักที่อาร์เน่สล็อตอาจจะต้องพึ่งพาในแผงกองกลางที่กำลังขาดแคลนในขณะนี้
ช่วยสนับสนุนหมี่เหลือง PODCAST ง่ายๆ กด subscribe กดไลค์และแชร์ กด thanks เป็นค่ากาแฟให้ทีมงานครับ ทุกการสนับสนุนคือกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ต่อไปนะครับ